เรียนดีมีความสุขสนุกสนาน เด็กชื่นบาน ครูชื่นใจ ไม่หงอยเหงา หนองแคทรายชุดไปรเวทเด็ดไม่เบา วันนี้เราสบายสบายตั้งใจเรียน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันศุกร์แรกของทุกเดือนของโรงเรียนบ้านหนองแคทรายอนุญาตให้นักเรียนแต่งชุดไปรเวทหรือชุดลำลองสบายๆมาโรงเรียนได้1วัน เพื่อความสนุกสนานสำราญใจกับการเปลี่ยนลุคใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมที่สนองนโยบาย เรียนดีและมีความสุขหนองแคทรายไปรเวท
เป็นตองแต่งปุ๋ยกี้วาไรตี้สุดสัปดาห์ วันนี้นะครับเนื่องด้วยนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแคทรายของเราได้สวมใส่ชุด ไปรเวทมาเป็นนโยบายนะครับตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการป้องกันเรียนดีมีความสุขวันนี้เราก็จะมาเดินแบบชุดไปรเวทกันนะครับขอตัวแทนห้องห้องละ2คนที่คิดว่าแซ่บที่สุดในสามโลก นี่คือบรรยากาศการแต่งชุดไปรเวทของโรงเรียนบ้านหนองแคทรายของเราเดี๋ยว ปุ๋ยกี้วาไรตี้สุดสัปดาห์เราก็มาพบกับการเดินแบบชุดไปรเวทของโรงเรียนบ้านหนองแคทราย เริ่มต้นจาก ตัวแทนน้องๆนักเรียนของเรานะครับวันนี้คุณครูถามความรู้สึกหน่อยนะครับวันนี้ได้แต่งชุดไปรเวทมาโรงเรียนแล้วพี่กังฟูรู้สึกอย่างไรบ้างครับ รู้สึกตื่นเต้นนะครับเป็นไงเมื่อคืนนอนหลับไหมครับ นอนหลับนะเป็นไงดีใจไหมการ์ตูนดีใจไหมลูกได้แต่งชุดไปรเวทมาโรงเรียนลูก
ดีใจครับ
ดีใจแต่งมาแล้วเรามาโรงเรียนเราต้องทำยังไงถึงจะได้แต่งชุดไปรเวทบ่อยๆ
ทำตัวน่ารักครับ
ตัวให้น่ารักมาฝั่งนี้บ้างกัปตันครับกัปตันคุณปุ๋ยยื่นไมค์สัมภาษณ์คุณปุ๋ยกัปตันครับวันนี้แต่งชุดไปรเวทมาเป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ดีใจครับ
ดีใจใช่ไหมครับ อยากใส่มาอีกไหม
อยากใส่
โอ้อยากใส่ถ้าเราอยากใส่มาบ่อยๆเราต้องทำยังไงครับ
ทำตัวน่ารัก
ทำตัวน่ารักทางโน้นบ้างครับน้องมินและเพื่อนๆตอบพร้อมกันเลยสามคนนี้ใส่ชุดไปเวทมาแล้วรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจครับ
โอ้ รู้สึกดีใจนะครับวันนี้แต่งเป็นชุดอะไรครับวันนี้
ไดโนเสาร์ครับ
โอ้ชุดไดโนเสาร์นะครับวันนี้ เอาชุดหมีภูนะครับแต่นี่ หนูแต่งชุด